วาดิมเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะถึงความสัมพันธ์กับซาร่าแบบนี้เคลียร์ชัดหรือไม่ค่ะเป็นดราม่ามหากาพย์ข้ามคืนข้ามวันเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีของซาร่าคาซิงกินีกับไมค์พิรัชต์ที่เรื่องราวของเขาทั้งคู่เหมือนจะจบลงหลังจากที่ไมค์ยอมถอนคำร้องยื่นสิทธิปกครองบุตรร่วมแต่ว่าดูแล้วเหมือนจะไม่จบง่ายๆล่ะสิคะเมื่อมีหนุ่มปริศนาโผล่ออกมาโพสต์ถึงซาร่าเป็นคลิปเสียงที่ไมค์และซาร่าทะเลาะกันรวมถึงมีแชทหลุดซาร่ากับวาดิมที่ดูมีการทะเลาะกันจนมีข่าวลือว่าฝ่ายชายเขาเทซาร่าหนีกลับประเทศไปแต่ซาร่าบอกว่ายังคบกันดีอยู่จ้าเพียงแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายชายก็ไปทำงานต่างประเทศเท่านั้นแหละโดยสถานการณ์โควิด -19 จึงทำให้ยังกลับมาไม่ได้และมีแผนจะแต่งงานกันในปีหน้าหลังจากเลื่อนมาจากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2020 ที่ผ่านมานี้ล่ะค่ะนอกจากนี้เองซาร่าที่ยังบอกอีกค่ะว่าได้ไปให้สัมภาษณ์ความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนหนุ่มในแบบนั้นยังรักกันเหมือนเดิมหวานดีปกติค่ะหากไม่เชื่อก็อาจจะต้องวิดีโอคอลกับวาดิมและลูกสาวและอาจเป็นคลิปวิดีโอออกมาเพื่อเป็นการยืนยันอีกทางนั่นแหละค่ะแต่ล่าสุดนี้หนุ่มวาดิมเขาออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเพื่อสยบดราม่าได้โพสต์ภาพลูกสาวอย่างน้องเอมิลี่ลง IG Story พร้อมแปะสติกเกอร์หัวใจสีแดง 3 ดวงตอกย้ำยืนยันว่าเรื่องลูกและเรื่องราวความรักกับซาร่ายังโอเคหวานชื่นมื่นกันดีอยู่ละค่ะ